สวัสดีครับพวกกาย dekcooking นะครับครัวอาหารทำง่ายสไตล์เด็กหอครับวันนี้ก็จะชวนทำอาหารเมนูหนึ่งนะฮะเป็นเมนูกรอบครับแต่เมนูกรอบนี้ไม่ใช่อาหารทอดนะครับแต่เป็นอาหารย่างครับซึ่งเมนูที่เราจะชวนทุกคนทำวันนี้ก็คือเมนูไก่ย่างนะครับแต่ไม่ใช่ไก่ย่างธรรมดาทั่วไปนะบางคนอาจจะบอกว่าไก่ย่างอีกแล้วหรอนะครั้งก่อนก็เคยทำไก่ย่างไปนะครับทีนี้เราอยากจะชวนทำไก่ย่างที่พิเศษมากกว่านี้นะฮะถ้าใครเคยไปกินร้านอาหารอีสานนะครับหรือไปพวกร้านที่มีไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำเนี่ย จะเห็นว่าไก่ย่างแต่ละร้านเนี่ยมันไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ พวกร้านไก่ย่างเจ้าดังๆเจ้าเก่าแก่เนี่ยเขาจะมีไก่ย่างที่มันจะแตกต่างจากร้านอื่นก็คือไก่ย่างเนี่ยมันหนังมันจะกรอบมากนะฮะแต่ข้างในเนี่ยมันยังหอมมันยังนุ่มมันยังฉ่ำน้ำอยู่ทำยังไงนะฮะที่เราอยากจะกินไก่ย่างหนังกรอบไว้กินเองนะครับวันนี้กายก็เลยจะชวนทุกคนนะฮะไปทำกับเมนูไก่ย่างหนังกรอบครับวิธีการทำเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะฮะแต่ต้องใจเย็นนะครับแล้วก็ต้องใช้เวลานิดนึงฮะเดี๋ยวเราลองไปทำกันฮะกับเมนูไก่ย่างหนังกรอบสูตร dekcooking ครับไปทำกันเลย สำหรับวัตถุดิบในการทำไก่ย่างหนังกรอบนะครับก็จะมีเนื้อสะโพกไก่นะครับอันนี้กายเลือกมาทั้งหมด4ชิ้นนะครับการที่เราได้เนื้อสะโพกไก่เนี่ยเพราะมันจะมีเนื้อที่ยังมีชั้นไขมันอยู่นะครับเนื้อมันจะชุ่มฉ่ำตอนเราเอาไปย่างครับ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวนะครับประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะน้ำมันหอยนะครับ 2-3 ช้อนโต๊ะนะครับมีพริกไทยเมล็ดผักชีบดนะครับอย่างละ 2-3 ช้อนชาครับแต่ก็มีผงปรุงรสนะครับประมาณ2ช้อนชาครับแล้วก็สิ่งที่เราเพิ่มมานะฮะก็คือเนี่ยครับเป็นน้ำมันมะกอกนะครับอันนี้เราจะใช้ทาบนผิวหนังไก่นะครับตอนเรานำไปย่างครับ โดยวัตถุดิบที่เราใช้ทำไก่ย่างหนังกรอบในวันนี้นะฮะก็จะเป็นสูตรมาตรฐานในการทำไก่ย่างทั่วไปนะฮะใครสามารถเพิ่มแบบสูตรต่างๆดัดแปลงสูตรเพิ่มเติมได้ตามใจชอบเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมาผสมเข้าด้วยกันนะครับ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับกายขอใช้มือในการคลุกเคล้านะฮะเพื่อจะได้ส่วนผสมเนี่ยเข้าถึงเนื้อมากขึ้นครับแล้วมือเราก็จะได้ไม่เลอะด้วย เมื่อคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะนำไปหมักไว้ในตู้เย็นประมาณ1ชั่วโมงนะครับก่อนที่เราจะนำไปย่างครับ ครบเวลาหมักเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะนำน้ำมันมะกอกนะฮะที่เราเตรียมไว้ในช่วงแรกเนี่ยมาทาบนผิวหนังไก่นะครับก่อนนำไปย่างครับ เทคนิคการย่างนะครับอย่าใช้ไฟแรงมากนะครับอย่างอันนี้เราใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ165นะครับประมาณ15นาทีนะครับ เนี่ยนะครับ15นาทีแรกเห็นไหมฮะว่าผิวหนังไก่ตรงเนี้ยมันมีความพองขึ้นมาฮะแปลว่าหนังมันค่อนข้างจะแห้งนะครับแล้วมันก็จะเริ่มกรอบมากขึ้นแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเราต้องเอาน้ำมันมะกอกเนี่ยทาบนผิวหนังไก่อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะนำไปย่างอีกรอบหนึ่งนะฮะแต่ในการย่างครั้งที่2เนี่ยเราจะใช้เวลาแค่10นาทีก็พอครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ กลิ่นหอมน่าทานมากเลยฮะผิวนี่คือแบบผิวหนังไก่นี่คือตึงแบบสวยงามมากเลยนะครับถ้าดูดิฮะเนี่ยเป็นฟองอากาศนะครับมันจะกรอบมากเลยเพราะเราย่างโดยใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ฮะเดี๋ยวเทสเสียงให้นะครับเนี่ย เห็นไหมฮะเสียงแบบเหมือนทำหมูกรอบเลยฮะแต่จริงแล้วมันคือไก่กรอบนั่นเองฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะสำหรับไก่ย่างหนังกรอบของเรานี่ฮะดู กลิ่นหอมมากเลยฮะแล้วนี่คือหนังแบบกรอบมากเลยนะครับเหมือนกินหมูกรอบอะแต่จริงแล้วมันคือไก่กรอบนะฮะ เห็นไหมครับว่าพอเราทำเองเนี่ยมันก็ประหยัดได้อีกเยอะเลยครับอย่างตัวสะโพกไก่เนี่ยไก่ก็ซื้อมาแค่ประมาณ40กว่าบาทนะฮะก็เนี่ยได้มาเป็นชิ้นใหญ่มากเลยนะฮะลองไปทำกันดูนะครับสำหรับเมนูไก่ย่างหนังกรอบนะครับขั้นตอนไม่ยุ่งยากเพียงอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงครับสำหรับวันนี้กาย dekcooking ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับการติดตามนะครับสำหรับใครที่อยากสนใจเมนูใหม่ๆนะครับเข้าไปที่เพจ Facebook dekcooking ได้นะครับหรือที่ dekcooking YouTube Channel ได้เหมือนกันเลยนะครับแล้วครั้งหน้ามาดูกันครับว่ากายจะทำเมนูอะไรนะฮะแล้วพบกันใหม่นะครับกับกาย dekcooking ครัวอาหารทำง่ายสไตล์เด็กหอใครๆก็ทำได้ครับสวัสดีครับ